ก็สวัสดีวันนี้ครับเพื่อนๆคือพอดีว่าก่อนหน้านี้ผมได้ลองดู YouTube วิธีรับโค้ดของชาวต่างชาติเข้ามานะเพื่อนแล้วลองทำตามดู ซึ่งปรากฏว่ามันได้จริงเว้ยเพื่อนๆเว้ย ดูดิดูดูเห็นเห็นปุ่มแดงๆนี่ของขวัญผมไหมจะเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวผมผมจะกดรับทั้งหมดนะเพื่อนๆนะอ่ามีทั้งหมดสามกล่องนะหนึ่งสองสาม เห็นไหมเพื่อน ดูแพ็คขั้นสูง สามใบซึ่ง ผมลองทำตามในใน ใน YouTube ต่างประเทศอู้มันทำได้จริงเพื่อนๆนะ ไอ้มันไม่ได้โกหกหรือว่ามันแบบมันหลอกเอาโค้ดเอาอะไรนะมันไม่มีมันมันมันทำได้จริงอ่ะดูดูดู อ่าผมมาที่กิจกรรมเพื่อนๆนะ อ่ากิจกรรมชิวชิวว่าหน้า นี่เพื่อนขั้นสูงโคตรแบบดีใจมากเลยเพิ่งทำเสร็จก่อนตะกี้เลยเสร็จเมื่อกี้เลยตื่นมาทำอ่ะ แบบ เมื่อกี้มันผสมกันคือผมขาดการ์ดอยู่ของขั้นสูงนะจะเป็นเนี่ย ของราฟาเอลกับ ของ เบลิซ่านะเพื่อนๆนะเพราะว่าถ้าเราเก็บการ์ดขั้นสูงครบนะเพื่อนเราสามารถแลก skin ของแฟนีกับคอร์ดหรือหรือโรเจอร์ได้ได้นะเพื่อนๆนะ ขออภัยด้วยพอดีแบบดีใจไปหน่อยเลยพูดลิ้นพันกัน โอเคเรามาเรามาเปิดทีละใบเพื่อนๆนะ ใบที่หนึ่งเปิด เอา เอ๊ะ เอา เปิด อ๋อได้ได้การซ้ำเพื่อนๆเซ็ง ได้การซ้ำ พอดีผมกดข้าม โอ้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยได้การซ้ำ เออเซ็งเลยโอ้ยมันก็เออของฟรีเนาะ โอ้ยเอ้ยได้การซ้ำมันเพื่อน พอดีผมเนี่ยผมเตะตรงข้ามไงมันก็เลยไม่มีแอนิเมชันการเปิดนะโอ้โทษทีเพื่อนๆ เสียดายเสียดายอะ ได้การซ้ำขั้นสูงอะโอ้โห ไม่ได้ของหายากมากเลยเพื่อนๆ หายากมากโอกาสคือโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือร้อยคนได้ได้แค่หนึ่งคนอ่ะ อืมต้องไปหาแลกโค้ดใหม่แล้ว โอเคจะไป รอคลิปหน้าเพื่อนๆนะโอ้เสียดายมากเลยนึกว่าจะได้ซะแล้ว โอเคยังมีเวลาอีกตั้งสิบสองวัน รอต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า